สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองและกระแสข่าวต่างๆ และสำหรับ อี พี นี้จะนำเสนอในหัวข้อ เปิดตำนานคนตระกูลคิม ไม่มีพวกเขา ไม่มีเกาหลีเหนือ ท่ามกลางกระแสข่าวลือจากสื่อต่างประเทศ ถึงอาการป่วยจนถึงขั้นอาจจะต้องเป็นเจ้าชายนิทราหรือเสียชีวิตไปแล้วของผู้นำสูงสุดของประเทศเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอึน ก่อนที่ Moon Chung-in ที่ปรึกษาพิเศษด้านความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมายืนยันสวนกระแสถึงสถานะของผู้นำคิมจองอึนว่ายังมีชีวิตอยู่อย่างปกติดี โดยได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ว่าคิมอาศัยอยู่ในเมืองวอนซาน เมืองตากอากาศบนชายฝั่งตะวันออกของประเทศตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นความจริงทั้งหมดหรือไม่ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่อาจจะยังไม่รู้จักตระกูลคิมทั้งสามรุ่นที่เปรียบดังเสาหลักของประเทศเกาหลีเหนือ โอกาสนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะรู้จักพวกเขาโดยเริ่มจากคิมอิลซองที่ลูกชายและคนเกาหลีเหนือขนานนามว่าเป็นประธานาธิบดีตลอดกาล เขาเป็นผู้นำคนแรกของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กระทั่งถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งอยู่ในอำนาจในฐานะผู้นำของประเทศเกาหลีเหนือทั้งสองตำแหน่งเป็นเวลายาวนานกว่า สี่สิบห้า ปี คิมอิลซองนิยมการบริหารประเทศในแบบของโจเซฟ สตาลิน ผู้นำของสหภาพโซเวียต จนเริ่มมีการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลของเขาขึ้นมาเอง เริ่มมีการเรียกคิมอิลซองว่าท่านผู้นำ และสร้างรูปปั้นเสมือนของคิมอิลซอง ปรากฏให้เห็นทั่วประเทศคิมอิลซองประสบข่าวลือก่อนจะเสียชีวิตเช่นเดียวกับหลานชายในยุคนั้น ปรากฏว่าเขาป่วยเป็นเนื้องอกขนาดเท่าลูกเทนนิสบริเวณต้นคอด้านหลัง ซึ่งปรากฏให้เห็นในภาพข่าวของต่างประเทศโดยทั่วไป แต่ภาพข่าวภายในของเกาหลีเหนือจะต้องถ่ายแบบไม่ให้เห็นภาพเนื้องอกของประธานาธิบดีตลอดกาลโดยเด็ดขาด แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสี่ แต่ว่าข่าวลือการเสียชีวิตของเขามีมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ แต่ไม่ใช่เพราะอาการป่วย แต่ไม่ใช่เพราะอาการป่วย แต่เพราะมีการปล่อยข่าวว่าเขาเสียชีวิตจากการถูกลอบสังหารหลังจากมีรายงานข่าวเรื่องนี้ไปทั่วโลกสองวัน คิมอิลซองก็ปรากฏตัวที่สนามบินเปียงยาง ก่อนจะเดินทางไปยังประเทศมองโกเลีย คิมอิลซองนั้นหมายมั่นที่จะให้บุตรชายคนโต คือคิมจองอิล เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำของพรรคแรงงานแห่งเกาหลีต่อไป โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คิมจองอิลได้รับการแต่งตั้งให้เข้าทำงานในแผนกจัดระเบียบและวางแนวทางของพรรคอันเป็นตำแหน่งปูทางให้เขาขึ้นสู่อำนาจโดยเฉพาะ เขาเติบโตทางการเมืองเรื่อยมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยคิมจองอิลได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพประชาชนเกาหลี เตรียมสืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดา จนเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ประธานาธิบดีคิมอิลซองแห่งเกาหลีเหนือ ถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจขาดเลือดเมื่ออายุ แปดสิบสอง ปี หลังจากการถึงแก่อสัญกรรมของคิมอิลซอง ผ่านไปแล้วกว่า สามสิบสี่ ชั่วโมง รัฐบาลเกาหลีเหนือจึงประกาศข่าวการถึงแก่อสัญกรรม ชาวหลีเหนือเข้าร่วมพิธีศพของประธานาธิบดีคิมอิลซองกว่า หนึ่งพัน คน ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ในส่วนของคิมจองอิล หลังจากนั้น คิมจองอิลใช้เวลา สาม ปีในการรวมอำนาจ แก้ไขรัฐธรรมนูญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในทางพฤตินัย คิมจองอิลดำเนินการควบคุมเด็ดขาดเหนือรัฐบาลและประเทศ แม้คิมจะไม่จำเป็นต้องเข้ารับการเลือกตั้งเพื่อรักษาตำแหน่ง เขาได้รับเลือกอย่างเป็นเอกฉันท์ไปทำหน้าที่ในสภาประชาชนสูงสุดทุก ห้า ปีเขายังถูกขนานนามว่าบิดาที่รัก บิดาของเรา นายพล และจอมทัพ ชาวเกาหลีเหนือจำนวนมากเชื่อว่าเขามีความสามารถในการใช้เวทมนต์ควบคุมลมฟ้าอากาศตามอารมณ์ของเขา คิมจองอิลครองอำนาจอยู่ สิบเจ็ด ปีก่อนจะเสียชีวิต ตามข้อมูลที่ทางการของประเทศเกาหลีเหนือออกมาประกาศเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เขาขึ้นชื่อเรื่องการดื่มหนัก สูบบุหรี่จัด และกินอาหารที่ทำให้เกิดภาวะอ้วน แม้จะสูงอายุแล้ว อย่างไรก็ตามก็มีความเชื่อว่าอาจมีทฤษฎีสมคบคิดออกมาบิดเบือนความจริงว่าเขาอาจจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว ศาสตราจารย์โทชิมิสึ ชิเงมุระ แห่งมหาวิทยาลัยวาเชดะ กล่าวในหนังสือพิมพ์ชูคังเงินไดของประเทศญี่ปุ่นว่า คิมจองอิลนั้นอาจจะถึงแก่อสัญกรรมไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสาม เพราะโรคเบาหวาน แต่รัฐบาลเกาหลีเหนือจัดตัวแทนขึ้นมาสวมรอย โดยสังเกตได้จากลักษณะการกล่าวสุนทรพจน์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากของคิมจองอิล ในเวลานั้นผู้นำทหารระดับสูงมามีบทบาทในการบริหารประเทศมากขึ้น ส่งผลให้นโยบายที่ผ่อนปรนของนายคิมจองอิลต่อโลกตะวันตกมีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้น โดยเฉพาะวิกฤตการณ์นิวเคลียร์ และเขาเคยหายตัวไปจากสื่อสองสัปดาห์ในปี สองพันเจ็ด และปรากฏตัวกลับมาในลักษณะที่ผอมลงและทรงผมที่ตัดสั้นลงไปมาก คาดว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดจากการเข้ารับการรักษาโรคหัวใจ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันแปด หน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ได้รับรายงานว่าคิมจองอิลล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมอง ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันแปด รัฐบาลเกาหลีเหนือได้เผยแพร่ภาพของผู้นำของตนขณะกำลังตรวจกองทัพเพื่อสยบข่าวลือการป่วยของคิมจองอิล แม้ว่านานาชาติจะตั้งข้อกังขาถึงความเท็จจริงของรูปเหล่านั้น สำหรับผู้สืบทอดอำนาจนั้น คิมจองอิลไม่ได้โปรดปรานคิมจองนำ บุตรชายคนโต ไม่เป็นที่โปรดปรานของคิมจองอิล ผู้เป็นบิดา ในเดือนมิถุนายนปี สองพันเก้า มีรายงานว่าคิมจองอิลเลือกบุตรชายคนสุดท้ายของตน คือคิมจองอึน ให้เป็นทายาทปกครองเกาหลีเหนือต่อไป ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบ นายคิมจองอิลเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ และอีกครั้งหนึ่งในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบ พร้อมกับบุตรชายคิมจองอึน ทำให้นานาชาติมั่นใจว่าคิมจองอึนคือผู้สืบทอดของคิมจองอิล จนกระทั่งมีการรายงานข่าวทางโทรทัศน์ในเกาหลีเหนือ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ว่าคิมจองอิลถึงแก่อสัญกรรมแล้วเมื่อสองวันก่อน คือวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ด้วยสาเหตุทำงานหนักมากเกินไป จนทำให้ร่างกายและจิตใจรับไม่ไหว โดยคิมจองอึนได้รับการประกาศเป็นผู้นำสูงสุดอย่างเป็นทางการ หลังรัฐพิธีศพของบิดา คิมจองอิล โดยเขาเป็นบุตรคนสุดท้องจากทั้งหมดสามคนของคิมจองอิลกับโคยองฮี การขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของคิมจองอึนอย่างเป็นทางการ ก็เมื่อเจ้าหน้าที่พรรค รัฐสภา และรัฐบาลระดับสูง ประชุมกันเพื่อยืนยันการแต่งตั้งเขาเป็นเลขาธิการใหญ่พรรคแรงงานเกาหลี และประธานคณะกรรมาธิการทหารกลางของพรรค วันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด โปลิตบูโรของพรรคแรงงานเกาหลี แต่งตั้งคิมเป็นผู้บัญชาการสูงสุด ลัทธิบูชาบุคคลในยุคสมัยของคิมจองอึนได้ถูกส่งเสริมขึ้นทันที หลังการถึงแก่อสัญกรรมของคิมจองอิล คิมจองอึนได้รับการสรรเสริญว่าเป็นผู้สืบทอดอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ของการปฏิวัติจูเซ เป็นผู้นำอันโดดเด่นของพรรค กองทัพ และประชาชน เขาถูกขนานนามว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่จุติจากสวรรค์ ซึ่งเป็นรูปแบบคำชวนเชื่อด้วยการโฆษณา ซึ่งเคยใช้มาแล้วในยุคบิดาและปู่ของเขา รายงานข่าวล่าสุดจากสำนักข่าวเดอะซันของอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน คือเมื่อวานนี้ อ้างถึงการให้สัมภาษณ์ของแทยองโฮ อดีตเจ้าหน้าที่การทูตชาวเกาหลีเหนือ แปรพักมาอยู่ประเทศฝั่งเกาหลีใต้ ไม่มีหลักฐานมาสนับสนุนการที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง ซี เอ็น เอ็น ก่อนหน้าที่บอกว่าคิมจองอึนยืนหรือเดินไม่ได้ โดยเขาได้กล่าวเพียงแค่ว่าคิมจองอึนมีปัญหาสุขภาพจากน้ำหนักตัวที่มากเกิน เพราะมีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งรู้กันดีว่าคิมจองอึนในวัย สามสิบหก ปี มีวิธีการใช้ชีวิตที่ทำร้ายสุขภาพตัวเองไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อ สำหรับคำถามที่ว่าหากคิมจองอึนเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เมื่อเทียบกับปู่และพ่อของเขาขึ้นมาจริงๆแล้ว ใครจะเป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อ เนื่องจากลูกทั้งสามคน ชาวโลกรู้แค่ว่าลูกชายคนโตอายุ สิบ ขวบของเขาเป็นผู้ชาย ส่วนลูกอีกสองคนไม่มีใครรู้ นอกจากผู้ใกล้ชิดของคิมจองอึน รู้ว่าเป็นเพศอะไร สื่อต่างประเทศจึงจับจ้องไปที่คิมโยจอง น้องสาวของคิมจองอึน อายุของเธอไม่ถูกเปิดเผย เธอถูกวางตัวให้สืบทอดตำแหน่งผู้นำพรรคแรงงานเกาหลีเหนือ แต่ตามธรรมเนียมลัทธิขงจื้อ ซึ่งฝังรากลึกในสังคมเกาหลีเหนือ ทำให้ชาวเกาหลีเหนือยึดถือเรื่องลำดับชั้นและสังคม ชายเป็นใหญ่เมื่อผสมเข้ากับระบอบการปกครองแบบเผด็จการ เลยยิ่งทำให้ผู้หญิงมีสถานะไม่ต่างจากทาสรับใช้ และอาจทำให้เธอไม่สามารถก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้นำหญิงคนแรกของเกาหลีเหนือได้ ทำให้คิมโยจองอาจจะอยู่ในสถานะของผู้สำเร็จราชการแทน และรอให้ลูกของคิมจองอึนโตขึ้นมาก่อน